สวัสดีนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กราบสวัสดีนะครับ นี่ก็มาชมเมนูนะครับ วันนี้เมนูเด็ดๆ เมนูเด็ดนะครับ วันนี้เมนูเด็ด อาหารป่า อึ่งย่างนะครับ วันนี้ปกติก็จะกินแต่อึ่งต้มนะครับ วันนี้มากินอึ่งย่างนะครับ โอ้ ไม่ไข่ด้วยครับเด้อ ไม่ไข่นะครับ มีแต่ตัวไข่ๆอ่ะ ไม่ใช่หรอก ตัวผู้ด้วยนะครับ ตัวผู้นะครับ นี่ก็หอมนะครับ ได้กลิ่นหอมมาแล้ว กลิ่นหอมก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวพลิกก่อนนะครับ พลิกก่อน โอ้ มันย้อยนะครับ มันย้อยเลย ไฟจะดับแล้วบ่ ยังไม่เติมไฟนะครับ ยังไม่เติมไฟเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมไฟแป๊บนะครับ ขออนุญาตเติมไฟแป๊บนึง ขออนุญาตเติมไฟแป๊บนึง เพราะว่ากลัวไฟมันดับ กลัวอึ่งไม่สุกนะครับ เดี๋ยวไฟมันดับ เดี๋ยวอึ่งมันจะไม่สุกให้ แม่นบ่คุณยาย
จาโฮ
จาโฮ คุณยายบอกว่าจาโฮก็คือกินดิบนะครับ ภาษาบ้านค่อยเขาบอกว่าจาโฮโฮก็คือกินดิบๆนะครับ กินดิบๆเลยคุณยายว่า โอ้ กินดิบไม่ได้แล้วมันกรอบ ซอยจุอึ่งเหรอ มีซอยจุอึ่งหรอก อึ่งช็อตมีอยู่ อึ่งช็อตนะครับ อึ่งช็อต
เดี๋ยวได้ครับ
แล้วเติมเดี๋ยว นึ่งอยู่นั่นแหละนะ เดี๋ยวสักพักเอาลงเนาะ ส่วนเห็ดก็ตอนนี้กำลังนึ่งอยู่นะครับ เห็ดก็กำลังนึ่งอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวสักพักจะไปเอาลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งอยู่นะครับ ทำน้ำจิ้มเอาแบบไหนเนาะ น้ำจิ้มนี่เนาะ จะเอาน้ำจิ้มแบบตะไคร้บ่ หรือว่าน้ำจิ้มแบบพริกผงพริกป่นธรรมดาเนาะ ต้องคิดสูตรน้ำจิ้มก่อนนะครับ คิดสูตรน้ำจิ้มก่อน ฮะ เนาะ ไม่เอา เราเอาธรรมดานี่แหละคุณยาย ใช่ เพราะว่าสูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อ สูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรใครสูตรมันนะ สุดใครสุดมัน ก็เอาพริกป่นธรรมดาอยู่เลยทำน้ำจิ้มวันนี้ ออกแล้วครับ กลิ่นหอมแล้วกลิ่นหอมแล้ว เมนูนะครับ วันนี้เมนูวันนี้ คุณยายน้อยก็เสียใจด้วยนะครับ คุณยายทานไม่ได้ คุณยายก็ได้แต่นั่งมองนะครับ น้ำตาไหลโอ้น้ำลายไหล น้ำลายไหลด้วยแล้วก็น้ำมูกไหลด้วยนะครับ <laughs> คุณยายหิวอึ่งนะครับ น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลไม่พอเลย น้ำมูกไหลพร้อมนะครับนี่โอ้คุณยายเอ้ยคุณยายแสดงว่าหิวมากเลยเนี่ย หิวไหมคุณยาย บ่หิว คุณยายบอกว่าบ่หิวนะครับ ถ้าคุณยายหิว บอกคุณยายว่า ให้จับอึ่งอ่ะ จับอึ่งแล้วก็ ตักข้าวใส่จานแล้วก็เอาอึ่งมาดม ดมแล้วก็กินข้าวแล้วก็ดมแล้วก็กินข้าวนะครับ อย่างนั้นถ้าหิวอึ่งอ่ะเพราะว่าเขากินอึ่งไม่ได้อ่ะ <laughs> คุณยายกินอึ่งไม่ได้นะครับ ก็ให้ตักข้าวใส่จานมาแล้วก็เอาอึ่งอ่ะมาดมนะครับ ดมกลิ่นแล้วก็กินข้าวอย่างนั้นเรากินอึ่งไม่ได้เราได้กลิ่นอึ่งยังดีอ่ะ อย่างน้อยเรากินอึ่งไม่ได้เนาะได้กลิ่นอึ่งยังดีนะครับโอ้ไฟยังไม่ไหม้เลยครับควัน จะทำให้ไฟไหม้ก่อนไม่ไหม้แล้วมัน อึ่งมันจะมีกลิ่น ควันไม้นะครับ มันจะไม่อร่อย ต้องทำให้ไฟแบบว่า ถ่านไหม้ก่อนโอ้หาสาเหตุเจอแล้ว ไอ้ที่ทำให้ไหม้อ่ะไม่ใช่ถ่านนะ นี่นะครับ ต้นไม้ตรงเนี้ยนี่แหละตัวที่ทำให้ไหม้นะครับทำให้เป็นถ่านเป็นควัน ตัวที่ทำให้เป็นควันนะครับนี่ ตัวนี้นะครับทำให้เป็นควันนะนี่ เอา นี่ครับ ได้ โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ น้ำลายไหลแน่ๆนะครับ วันนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ เมนูเด็ดนะ มองฝั่งนี้อาจจะดำๆนะครับเหมือนถ่านไม่ใช่ถ่านนะครับเด้อ เป็นอึ่งนะครับ เป็นอึ่ง เดี๋ยวพลิกอีกข้างหนึ่งขึ้นมามันจะขาว อันนี้เป็นข้างหลังมันนะครับ มันจะออกดำๆเนาะ ออกดำๆนะครับ อันนี้ก็ ว่าจะเอามาเลี้ยงนะครับ เอามาเพาะพันธุ์ พอดีน้องได้ เจอแดดเจออะไรก็เสีย ตายนะครับ เจอแดดเจออะไรก็ตายก็เลยต้องเอามาทำเป็นเมนูกับข้าวเย็นนี้ เพราะว่ามันเลี้ยงอึ่งมันจะเลี้ยงยากนะครับ เลี้ยงอึ่งจะเลี้ยงยาก ไม่เหมือนกับเลี้ยง กบนะ เลี้ยงจิ้งหรีดพวกเนี้ย มันจะเลี้ยงยาก นี่นะครับ นี่นะครับจะซูมให้จะๆให้เห็นนะครับ โอ้ แม่ไข่นะครับ เขาบอกว่าคนแก่โบราณนะ บอกว่ากินไข่อึ่งประมาณ2ตัว3ตัวเนี่ย จะเมานะครับจริงๆนะเมาจริงๆนะ ลองดูนะครับ ลองทานดูนะ เมาอย่างที่เขาว่านะครับ อาการเมาก็จะเป็น อาการเมาก็จะออกคล้ายๆกับแบบปวดหัวนะ คุณยายน้อยบอกว่าคุณยายกินลองดูแล้ว กินหลายตัวแล้วไม่เมา ไม่เมา แต่งวดนี้คุณยายทานไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเอา อึ่งนะครับ มัดห้อยไว้แล้วก็ให้คุณยายนั่งมองแล้วก็กินข้าวไปด้วยนะครับ มันจะเป็นอรรถรสในการกินอีกแบบหนึ่ง
ไหม
ของคนแก่
กินไม่ได้จะกินอะไรคุณแม่เนาะ
นั่งมองแล้วก็กินข้าวไปด้วย ใจก็คิดว่าตัวเองได้กินอึ่งนะครับ ได้ทานอึ่ง <laughs> คุณยายก็บอกว่าเขาหิว พอดีนะครับเรื่องของเรื่องก็ไม่ใช่อะไรหรอก ก็มีคนก็ทักท้วงนะว่า ไปทำบุญแล้วพระท่านทักท้วงว่าคุณยายอย่าไปกินอึ่งเด้ออย่าไปกินปลาหางแดงเด้อเฮ้ยตกใจนะ คุณยายตกใจนะครับว่า ห้ามก็มาห้ามของที่ชอบด้วยวะนะ ถ้าห้ามพวกปลาร้าปลาจ่อมก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าช่วง หน้าฝนนี่ก็อึ่งกำลังจะออกเขาว่านะมาห้ามถูกช่วงด้วย <laughs> โอ้ยนะครับ กบก็ไม่ได้นะ ปกติคุณยายก็จะชอบทานกบนะครับ ทานกบด้วยนี่นะครับ คุณยายก็จะชอบทานไอ้กบก็คือเอากบมา ทำยัดไส้บ้าง เอามา ห่อหมกบ้างนะครับห่อหมกกบใส่ปลีกล้วยนะครับแซ่บเด้อครับเด้อ ใส่ใบกะเพราหอมๆนะครับ นี่ก็ใช้เวลาย่างอย่างน้อยก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ <laughs> 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็คือรวมทั้งก่อไฟรวมทั้งหาฟืนหาไฟมานะครับ กว่าจะดังไฟติดนะครับ นี่ก็วันนี้ก็เป็นคนดังนะครับ คนดัง ธรรมดานะครับ คนดังเนาะดังไฟ เป็นคนดังคนดังไฟนะครับ คนดังไฟด้วยครับวันนี้ เพราะว่ามัน เราย่างด้วย ถ่านนะครับเนาะ มันก็จะ ทำให้กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นของตัวอึ่งหอมนะครับ กลิ่นของอึ่งหอมมากๆเลย ก็ เกือบได้ที่แล้วครับ ประมาณสัก 10-20 นาทีก็โอเคอ่ะ
เราอุ้มมาอุ้ม
ประมาณ 10-20 นาทีก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้ เพราะว่าไฟก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราไม่ได้เร่งไฟแรงนะครับ ไฟพอดีพอดีนะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวกลัวไหม้นะครับ ไหม้เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ได้หาทานได้ง่ายๆเนาะคุณยายมาสมัยเมื่อก่อนอึ่งเยอะไหม คุณยายบอกว่าสมัยเมื่อก่อนอึ่งเยอะมากนะครับ อึ่งเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ เยอะมากนะ
เดี๋ยวนี้คนมากินปุ๊บ
เดี๋ยวนี้คือแบบสมัยทุกวันเนาะ มันเจริญขึ้นนะครับ เจริญขึ้น รถทงรถไถ ก็เยอะอะไรก็เยอะนะครับ มันก็เลยอึ่งก็เลยแบบ ก็แบบดับมันก็แบบเริ่มหายากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังพอหาพอมีทานอยู่นะครับ แถวบ้านนะครับ ก็ไม่ถึงขั้นกับว่า หาไม่ได้เลยนะครับ ถึงขั้นว่าหาไม่ได้นี่นะครับ น้ำมันออกแล้วน้ำมันหยดแล้ว กลิ่นหอมออกมาแล้ว คุณยายเอ้ยผมทำบาปคุณยายไหมเนี่ย ผมจะบาปไหมเนาะ เพราะว่าคุณยายนั่งน้ำลายไหลนะครับ กลิ่นน้ำมันอึ่งมันตกลงไปในไฟแล้วมัน
ได้เลย
ควันขึ้นมานะครับ มันกลิ่นหอมนะ
แล้วทำให้ก็มากินกับคุณ
คุณยายก็บอกเขาไม่ให้กินก็อยากกินนะเนาะนี่เห็นไหมครับน้ำมันนะครับน้ำมันอึ่งนะ หยดแล้วครับ เริ่มหยดแล้ว เพราะว่าเราเริ่มปล่อยควันแล้วไงปล่อยไฟไฟเริ่มแบบ ไหม้ขึ้นมาแล้ว ความร้อนเริ่มขึ้นแล้ว น้ำมันในตัวอึ่งก็จะเริ่มออกแล้ว กลิ่นก็จะเริ่มแบบหอมนะครับ ก็ น่าทานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสุกแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยว จะทานกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะสุกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็จะขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ